ค่ะดร.แต๋วจะเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ฝันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 นะคะ ในฝันก็จะมีเห็นน้องเปรี้ยวซึ่งเป็นหลานเนี่ยเขาตากผ้าอยู่ แต่ไม่รู้ว่าตากอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ ดร.แต๋วก็ถามเขาว่าเปรี้ยวอยู่วันไหนบ้าง น้องเปรี้ยวก็บอกว่าอ๋อจะอยู่วันที่ 18 19 เนี่ยดร.แต๋วก็เลยคิดว่าอ๋ออยู่1วันนะ แล้วทีนี้ก็ในฝันก็ยังเห็นพี่สมคิดเครือวันเนี่ยเขานั่งก้มหน้าก้มตาอยู่คุณคิดไม่รู้คุณคิดเรื่องอะไรนะก็ก้มหน้าก้มตา ก็ไปเรียกพี่คิดพี่คิดพี่คิดแต่พี่คิดก็ยังไม่พูดอะไรด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ ตื่นค่ะพอตื่นปุ๊บก็เลยมาตีความฝันนะคะ ต่อไปเป็นการตีความฝันนะคะ ในขั้นแรกเนี่ยดร.แต๋วเห็นว่าถ้ามีการตากผ้าเนี่ยดร.แต๋วมีประสบการณ์ก็คือตากก็คือหมายถึง มองไปที่จังหวัดตากนะคะ การตากก็คือจังหวัดตากนะคะ ในจังหวัดตากก็จะมีเขื่อนภูมิพลนะคะ เขื่อนภูมิพลชื่อว่าเขื่อนยันฮีอยู่ที่อำเภอสามเงา สามเงาก็แบบเหมือนเป็นกระจกเงานะคะ ก็มีกระจกเงาก็จะเป็นพวกเลข7อะไรประมาณเนี้ย แล้วสามเงาก็จะเป็นเลข3พอสามเงาเป็นเลข3ปุ๊บเราก็ไปดูว่า ประวัติของการไฟฟ้ายันฮีเนี่ย เปิดทำการพ.ศ. 2507 นะคะ พอปี 2510 เนี่ย มีกำไรสะสมถึง 397.41 ล้านบาทเลขก็จะเหมือนกันนี้เลยนะคะ กระจกเงา มี3มี7นะคะ แล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูว่าวันเกิดน้องเปรี้ยวคือวันที่เท่าไหร่วันเกิดน้องเปรี้ยวก็คือวันที่1เดือน9กันยายน 2533 นะคะน้องเปรี้ยวอายุ 32 ปี ส่วนพี่สมคิดที่นั่งคุ้นคิดอยู่อ่ะดร.แต๋วคิดว่ามันน่าจะเป็นพวก คริสต์มาสหรืออะไรประมาณนั้น เพราะว่าเราเรียกพี่สมคิดพี่สมคิดพี่สมคิด3รอบนะคะ ก็เลยคิดว่าไตรมาสหนึ่งมี3เดือน ถ้าแปลแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น ถ้าฝันแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น คริสต์มาสซะมากกว่านะก็คริสต์มาสก็จะเป็นวันที่25นะคะ25ธันวาก็เลยคิดว่าหวยเนี่ยมันน่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้พอหวยออกปุ๊บเราก็อ๋อใช่เลยไอ้ที่เราคิดว่า ไอ้ที่เราเห็นเราเรียกพี่คิดพี่คิดพี่คิดอ่ะแล้วเราก็แปลว่าวันที่25คือวันคริสต์มาสอ่ะใช่เพราะว่ามีเลข2มีเลข5ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ต่างกันนะดร.แต๋วก็ แปลความถูกเพียงแต่ว่ามันอยู่ ห่างออกจากกันและทีนี้เขื่อนภูมิพลเนี่ยเขื่อนภูมิพล อยู่จังหวัดตากก็จะต้องหวยงวดเนี้ยจะต้องมีเลข9เอามีเลข9นะแล้วเขื่อนภูมิพลเนี่ยชื่อว่าเขื่อนยันฮีพอยันฮีปุ๊บก็แบบ ตอนที่หวยออกเนี่ยมันจะอยู่ในบริบทของ วันพ่อขุนรามคำแหงนะคะก็คือว่า739 ปีลายสือไทยซึ่งหวยที่ออกวันที่17 มกราคมเนี่ยมันเป็นวันพ่อขุนรามคำแหง หวยที่เราทำนายไว้เนี่ยว่าอาจจะต้องเกี่ยวกับวันเกี่ยวกับภาษาไทยอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าหวยออกวันภาษาไทยก็คือวันที่29 กรกฎาคมหวยออก92ก็คืออันนี้นะคะหวยออก92คือวันที่29 กรกฎาคมเป็นวันภาษาไทยนะคะ แล้วทีนี้ ยังมีเหลืออยู่เพราะว่าเลขที่ออกก็คือเลขวันภาษาไทยแต่ ลายสือไทยเนี่ยยังไม่ออกแล้วก็เราก็เลยคิดว่างวดต่อมาเนี่ยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 เนี่ยเลขที่จะต้องตามก็คือเลขของเขื่อนยันฮีก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์สวรรคตอายุ 89 พรรษา เลขนี้เลข 8998 จึงเป็นเลขที่น่าสนใจแล้วก็เลข กำไรสะสมของเขื่อนยันฮีก็คือ397นี่ก็ยังเป็นเลขที่ต้องตามอยู่นะคะแล้วเนื่องจากว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยในวันที่1เนี่ย1 กุมภาเนี่ยเป็นวันตรุษจีนก็เลยทำให้ ถ้าจีนเนี่ยจะต้องมีเลข7และทีนี้ปกติถ้าเกี่ยวกับจีนเนี่ยเขาก็จะเป็นเทศกาลพวกกินเจพวกอะไรเงี้ยหวยก็จะออก7997อยู่ประจำแล้วเลข3993เนี่ยก็ยังเป็นเลขที่ต้องสนใจเพราะว่าเป็นพยัญชนะ39ตัวในสมัยสุโขทัยที่พ่อขุนรามคำแหงอ่ะยังพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยในปีพ.ศ. 1826 จะมีอักษร จะมีพยัญชนะไทย39ตัวสระ20ตัวแล้วก็วรรณยุกต์2เสียงก็คือเสียงเอกเสียงโทนะคะเลขที่น่าสนใจในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 สำหรับดร.แต๋วและดร.แต๋วให้น้ำหนักมาที่เลข 8998 แล้วก็ 379 หรือ 397 เนื่องจากว่า วัน ตรุษจีนด้วยแล้วก็วัน ภาษาไทยก็ยังอยู่ในสิ่งที่จะต้องตามต่อไปนะคะ ผิดถูกอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชมและรับฟังแต่ถ้าเป็นดร.แต๋วแล้ว ถ้าฝันแบบนี้ดร.แต๋วก็ตีความแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ